คุณยังจำภาพเธอคนนี้ได้หรือเปล่า ในอดีต เธอเป็นทั้งนางแบบสุดเซ็กซี่และนักแสดงชื่อดัง ดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมบนจอทีวีหรือหน้าหนังสือต่างๆ เราจึงมักเห็นเธอปรากฏตัวอยู่เสมอ แต่วันนี้หลังจากลาวงการไปกว่า 10 ปี เธอผู้นี้ก็เปลี่ยนไปอย่างที่เห็น และวันนี้มาชาล่าจะอาสาช่วยเธอเปลี่ยนลุคและรูปร่างใหม่ในเวลาจำกัด ด้วยเทคโนโลยีใหม่ 2 ชนิด ได้แก่ เข็มขัดบริหารร่างกายทัวร์สลิมโทน และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อการควบคุมน้ำหนักอย่างคาร์โบบล็อกของ Good Health จากประเทศนิวซีแลนด์
เปิ้ลมีนัดมีวันค่ะ เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน คำนี้ใช้ได้จริงๆนะคะ สมัยแต่ก่อนเนี้ยเปิ้ลเป็นนักแสดงหรือนางแบบรูปร่างไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เมื่อก่อนน้ำหนักสุดๆก็แค่ 45 กิโลค่ะ ส่วนเอวน่ะเหรอคะ 26 นิ้วเท่านั้นค่ะ จะแต่งตัวเซ็กซี่ขนาดไหนก็สบายมากค่ะ ส่วนชุดว่ายน้ำน่ะเหรอคะ ไม่เคยพลาดแม้แต่ซัมเมอร์เดียวค่ะ เชื่อไหมคะ ตอนนี้เปิ้ลน้ำหนัก 70 กิโลแล้วค่ะ ส่วนรอบเอวเนี่ยเหรอคะ ไม่เรียกว่ารอบเอวแล้วค่ะ 35 นิ้วแล้วนะคะ อย่าว่าแต่ชุดว่ายน้ำที่จะหาใส่สวยๆเลยค่ะ เสื้อยืดธรรมดายังใส่ไม่ได้เลยนะคะ เพราะมันจะเป็นก้อนเนื้อปูดๆออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนแขนเนี่ยเหรอคะ เสื้อยืดยังเอาไม่เข้าเลยค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ
ถ้ามาชาล่ามีวิธีช่วยให้คุณเปิ้ลดูดีได้อย่างสมัยก่อนในระยะเวลาไม่นาน และที่สำคัญไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการทาน คุณเปิ้ลคิดว่ายังไงบ้างครับ
จริงเหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ถ้า mashala ทำได้จริงอ่ะเป็นเรื่องที่วิเศษมากๆ ถ้า mashala ทำได้เท่ากับทำความฝันของเปิ้ลให้เป็นจริงเลยค่ะ ว่าแต่ว่าต้องทำอะไรบ้างคะ และใช้เวลามากหรือเปล่า
นวัตกรรมแรกที่อยากแนะนำคือทัวร์สลิมโทน เป็นเข็มขัดบริหารร่างกายจากประเทศอิตาลี เป็นเทคโนโลยีที่คิดค้นและพัฒนาขึ้นมาจากเข็มขัดกระชับสัดส่วนทัวร์360 ที่รู้จักกันดี ทัวร์สลิมโทน คือตัวช่วยที่ให้ผลเท่ากับการออกกำลังกาย ช่วยลดสัดส่วนและ firm กระชับได้ในตัวเดียวกัน
น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะเปิ้ลเคยเห็นเพื่อนดาราเขาใช้ทัวร์360 กัน แล้วเขาก็ใช้ได้ผลกันทุกคนเลยนะคะ ของเขาใช้งานได้สะดวกจริงๆค่ะ ใช้ได้ทุกที่ ใช้ได้บ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ และยิ่งทำให้มั่นใจนะคะ ว่าทัวร์สลิมโทนต้องได้ผลแน่ๆค่ะ แล้ววิธีต่อไปล่ะคะ
วิธีต่อมาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อการควบคุมน้ำหนักคาร์โบบล็อกของ Good Health จากประเทศนิวซีแลนด์ที่ทำหน้าที่ยับยั้งกระบวนการย่อยแป้งที่จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเพื่อดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย และแปลเปลี่ยนเป็นไขมันตัวร้าย ต้นเหตุของความอ้วน และเซลลูไลท์คาร์โบบล็อกยังสนับสนุนกระบวนการย่อยอาหารของร่างกาย ลดแก๊สส่วนเกินที่เกิดขึ้น พร้อมรักษาสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือด เพราะความไม่สมดุลของน้ำตาลในเลือดนั้น จะทำให้เกิดความอยากทานอาหารหรือของหวานที่เป็นปัจจัยหลักของความอ้วน
วิธีนี้โดนใจสุดๆเลยนะคะ เพราะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นละค่ะเปิ้ลเป็นคนชอบทานมากๆค่ะอะไรอร่อยที่ไหนนะคะต้องไปชิมทุกทีน่าสนใจจริงๆค่ะอยากลองเร็วๆค่ะ
ด้วยความพยายามของคุณเปิ้ล วีนัทมีวัน และประสิทธิภาพจาก 2 เทคโนโลยีของมาชาล่า อย่างเข็มขัดบริหารร่างกายทัวสลิมโทน และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อการควบคุมน้ำหนักคาร์โบบล็อกของ Good Health จากประเทศนิวซีแลนด์ทำให้หลังจากที่เข้าร่วมปฏิบัติการครั้งนี้กับเรา ตอนนี้คุณเปิ้ลก็เริ่มมีรูปร่างที่เปลี่ยนไป
เปิ้ลเข้าร่วมปฏิบัติการกับ mashala มาประมาณ1 เดือนแล้วนะคะสำหรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นน่ะดีมากๆเลยค่ะน้ำหนักก็ลดลงอย่างชัดเจนผิวที่เคยเป็นเซลลูไลท์ก็เรียบเนียนขึ้นบ้างและรู้สึกว่ากล้ามเนื้อกระชับมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
หลังจากที่คุณเปิ้ลได้ใช้ผลิตภัณฑ์เข็มขัดบริหารร่างกายทัวร์สลิมโทน คุณเปิ้ลรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
หลังจากที่เปิ้ลได้ใช้ทัวร์สลิมโทนก็รู้สึกเหมือนกับว่ากล้ามเนื้อส่วนที่คาดนั้นน่ะมันกระชับขึ้นแน่นมากขึ้นนะคะเหมือนกับเราได้ไปออกกำลังกายต่อเนื่องแต่ใช้ชีวิตตามปกติค่ะที่รู้สึกได้อย่างชัดเจนคือ firm มากๆขณะที่คาดอยู่กล้ามเนื้อจะมีการเคลื่อนไหวชัดเจนมากๆมีการหดและคลายเป็นจังหวะแรกๆเปิ้ลก็ปรับระดับที่เบาก่อนแต่ตอนนี้ปรับระดับแรงมากขึ้นแล้วค่ะ
ด้วยการทำงานอย่างลงตัวของ 2 โปรแกรมที่อยู่ในเข็มขัดทัวร์สลิมโทนจากประเทศอิตาลีนี้ โดยโปรแกรมแรกสลิมจะส่งคลื่นกระตุ้นไปยังกล้ามเนื้อโดยตรง เพื่อให้หดและคลายเป็นจังหวะทำให้กล้ามเนื้อมีการเคลื่อนไหวในลักษณะเดียวกับการออกกำลังกาย และที่สำคัญใช้โปรแกรมนี้เพียง 30 นาที ก็จะให้ผลเท่ากับการซิทอัพถึง 200 ครั้ง และหลังจากที่สัดส่วนลดลงแล้ว เราก็มีวิธีกำจัดผิวหนังที่เหี่ยวยานอย่างได้ผล คือโปรแกรมโทน ให้ผลในลักษณะเดียวกับการเล่นเวทแบบเบาๆ เพื่อการฟื้นฟูผิวหนังที่หย่อนยานหลังลดสัดส่วน ให้กลับมา firm แข็งและกระชับอย่างได้ผล ดังนั้นทัวร์สลิมโทน จึงถือว่าเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความอ้วนแบบครบวงจร แล้วความรู้สึกของคุณเปิ้ลหลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เพื่อการควบคุมน้ำหนักคาร์โบบล็อกของ Good Health จากประเทศนิวซีแลนด์เป็นอย่างไรบ้างครับ
หลังจากที่เปิ้ลได้เริ่มรับประทานอย่างต่อเนื่องนะคะรู้สึกได้เลยค่ะว่าน้ำหนักตัวเนี่ยเริ่มลดลงทั้งๆที่ยังรับประทานอาหารเหมือนเดิมทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดเลยค่ะตอนนี้รู้สึกเบาตัวมากๆเลยนะคะ จากน้ำหนัก70ตอนนี้เหลือ59แล้วค่ะแต่ที่สำคัญเริ่มเห็นสัดส่วนที่ลดลงแล้วค่ะจากกางเกงยีนที่ใส่เป็นประจำตอนนี้ก็เริ่มหลวมนิดๆแล้วนะคะเสื้อผ้าที่เคยใส่อึดอัดตอนนี้สบายมากเลยค่ะจากรอบเอวก่อนหน้านี้35นิ้วตอนนี้เหลือเพียง30นิ้วเท่านั้นค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อการควบคุมน้ำหนักคาร์โบบล็อกของ Good Health จากประเทศนิวซีแลนด์ทำหน้าที่ยับยั้งกระบวนการย่อยแป้งที่จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเพื่อดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย และแปลเปลี่ยนเป็นไขมันตัวร้าย ต้นเหตุของความอ้วน และเซลลูไลท์คาร์โบบล็อกยังสนับสนุนกระบวนการย่อยอาหารของร่างกาย ลดแก๊สส่วนเกินที่เกิดขึ้น พร้อมรักษาสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือด เพราะความไม่สมดุลของน้ำตาลในเลือดนั้น จะทำให้เกิดความอยากทานอาหาร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แต่ก่อนเปิ้ลไม่เคยเชื่อเลยนะคะ ว่าจะมีวิธีไหนที่สามารถทำให้คนอย่างเปิ้ลวีนัสที่ชอบทานเป็นชีวิตจิตใจ และทานไม่หยุดแม้กระทั่งตอนกลางคืน จึงทำให้รูปร่างเปลี่ยนไปจากเดิม จนหลาย ๆ คนแทบจำไม่ได้เลยล่ะค่ะ แต่ที่มาชาล่าเนี่ยเขาทำได้จริง ๆ นะคะ เวลาผ่านไปเพียงแค่ 3 เดือน หลังจากที่เปิ้ลได้ใช้เข็มขัดลดกระชับสัดส่วน เพื่อการทดแทนการออกกำลังกายของทัวร์สลิมโทนจากประเทศอิตาลี และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อการควบคุมน้ำหนักคาร์โบบล็อกของกูดเฮลจากประเทศนิวซีแลนด์แล้วต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของมาชาล่าทำให้ฝันของเปิ้ลเป็นจริงแล้วค่ะ จากน้ำหนักที่มีอยู่ถึง 70 กิโล ตอนนี้เปิ้ลเหลือแค่ 50 กิโลเท่านั้นนะคะ จากรอบเอวที่หนาถึง 35 นิ้ว ตอนนี้เหลือแค่ 27 นิ้วค่ะ ผิวที่เคยเป็นเซลลูไลท์ก็เรียบเนียนขึ้น กล้ามเนื้อที่เคยนิ่มเหลวก็ยัง firm กระชับ สัดส่วนดูเข้ารูปมากขึ้น ตอนนี้เหรอคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำหรือเสื้อผ้าพอดีตัว ไม่ต้องคอยกังวลอีกแล้วล่ะค่ะ ถ้าไม่เชื่อให้คุณผู้ชมลองเปรียบเทียบตอนนี้กับก่อนเข้าร่วมปฏิบัติการกับมาชาล่าดูสิคะ หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องคอยปกปิดรูปร่างไม่อยากให้ใครเห็นทำให้คุณหมดความมั่นใจ จะหยิบจับใส่เสื้อผ้าอะไรก็ไม่สวย สุดท้ายก็ต้องปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้โทรมแล้วก็อ้วน เลิกเถอะนะคะ คุณเป็นคนใหม่ได้ไม่ยากอย่างที่คิดเลยล่ะค่ะ เปิ้ลพิสูจน์มาแล้วค่ะ และต้องขอขอบคุณมาชาล่าที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตใหม่ให้เปิ้ลในวันนี้ค่ะ